ค่ะทุกคนก็คือวันนี้เนี่ยเราจะมาย้อมผมกันย้อมผมในงบที่ไม่ถึง สองร้อย บาทค่ะทุกคน ทีนี้เราก็เลยสั่งสีมาย้อมสีผมนะคะ เราย้อมทั้งหมด สาม สีด้วยกันทุกคนก็คือของ Berina นะคะ นี่ สามสีนี้เลยนะคะทุกคน คือส่วนตัวเราอะอยากให้มันออกแบบว่าสีเทาๆน้ำตาลน้ำตาลนิดนึง แต่ว่าเราอะไม่รู้เลยนะว่าที่เราซื้อมาเนี่ยสีมันจะออกมาประมาณไหนนะคะ ส่วนของชุงชุงเดี๋ยวไปดูของชุงชุงกันดีกว่าว่าชุงชุงเนี่ยจะย้อมสีอะไรกันค่ะไปเลย
ปริง สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับน้องชุงชุงก็จะมาย้อมผมให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่าผมของน้องชุงชุงเนี่ยเมื่อถ้าเกิดสมมติมันไม่กัดผมใช่ไหมครับมาดูกันว่ามันจะเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็คือว่าสีแรกที่น้องชุงชุงย้อมไปนะครับก็คือเป็นสีของ Berina เบอร์สิบหกนะครับก็คือว่าน้องชุงชุงนะครับมีพื้นผมที่เป็นสีดำเข้มนะครับก็มาให้ดูกันว่าพอย้อมไปนะครับทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงสิบนาทีมันจะได้ออกเป็นสีแบบนี้นะครับของ เอ สิบหก แล้วเราก็ได้ไปสั่งใน Shopee มาใหม่นะครับเป็นเบอร์อะไรเดี๋ยวมาดูกัน ขอตัดแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมทุกท่านแกะให้ดูกันสดๆตรงนี้เลยสีที่น้องชุงชุงจะย้อมต่อไปนะครับก็จะเป็นสี เบอร์ เอ สามสิบเอ็ด นะครับแล้วก็ เออทำไมแกะยากแกะเย็นแบบนี้สีต่อไปที่น้องชุงชุงจะลงนะครับก็เป็นสีเบอร์ยี่สิบเอ็ดกับเบอร์สามสิบแปดนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร
ก็โอเคนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเริ่มย้อมสีผมกันเลยนะคะ เดี๋ยวสีแรกที่เราจะใช้นะคะ ก็คือสี เอ สิบหก เดี๋ยวเรานะคะจะใส่ทั้งหมดสองกล่อง เรากลัวผมเราไม่พอทุกคน เดี๋ยวเราจะผสม เอ สิบหก เดี๋ยวมาแกะดูกันว่าใน Berina เอ สิบหก เนี่ยเขามีอะไรให้มาบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นสี cream color ตัวนี้เลยทุกคน เราก็จะเทนะคะ ผสมกับนี่ Berina Developer นะคะ ก็จะมาเทใส่ทีละอันเลยนะคะทุกคน นี่เห็นไหมทุกคนดู พอเราใส่ตัวนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะตามด้วยไอ้ Berina Developer นะคะ เทลงไปเลย นี่ คือสองกล่องอ่ะมันแบบเต็มถ้วยเลยอ่ะ แบบเยอะมาก เยอะมากจริงๆ น่าจะพออยู่นะคะสำหรับคนที่ผมยาวเท่าเราประมาณนี้ อ่ะโอเค เดี๋ยวเราก็จะคนให้มันเข้ากันนะคะ อุ้ยเหมือนทำขนมเลย นี่มันก็เริ่มจะเข้ากันแล้วนะคะ พอมันเริ่มจะเข้ากันมันก็จะกลายเป็นครีมสีขาวๆแบบนี้ทุกคน โอเคทุกคน ตอนนี้เนี่ยเราก็คนเรียบร้อยแล้ว มันก็จะกลายเป็นแบบนี้เลย ดูดิ อ่า เดี๋ยวเรานะคะก็จะมาลงสีผมกัน อันนี้คือสี ตอนนี้เราก็มาสีแรกเสร็จแล้วก็คือสี เอ สิบหก เสร็จแล้วนะคะ ดู อุ้ยแล้วแบบใช้มือเปล่าเมื่อกี้ทุกคนคือแสบมือมากดูดิมันเป็นแบบเนี้ย อุ้ยนั่นแหละเดี๋ยวเราจะทิ้งสีนี้นะคะ ไว้หนึ่งชั่วโมงครึ่งหนึ่งชั่วโมงครึ่งเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าสีของเราเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาเจอกัน ทุกคนอันนี้ก็คือทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ ครึ่งชั่วโมงสีมันก็จะออกแบบว่าน้ำตาลน้ำตาลแดงๆนิดนึง เพราะว่ามันแบบปรับสภาพสีผิว เอ้ยสีผม
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ก็ย้อมเบอร์ ยี่สิบเอ็ด ผสมกับเบอร์ สามสิบเอ็ด นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันว่ารอบที่สองแล้ว ผมจะออกเป็นสีไหนนะครับ เดี๋ยวติดตามชมกันได้เลยครับ บ๊ายบาย ไปดูกันเลย
ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะมาย้อม สี เอ ยี่สิบเอ็ด กับ เอ สามสิบแปด เพิ่มอีกทีนะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นสีผมที่เราอะย้อม เอ สิบหก ตอนแรกลงไปใช่ไหม มันก็คือที่จริงอะแสงถ้าออกแสงธรรมชาติมันจะอ่อนกว่านี้ เออเราว่ามันก็โอเคอยู่นะ มันทำให้แบบ หน้าสว่างขึ้น เดี๋ยวเราจะลองย้อม สองสีนี้เข้าไปอยากรู้เหมือนกันว่ามันจะออกมาเป็นแบบไหนทุกคน ตื่นเต้นค่ะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ มาทุกคน ตอนนี้เราพร้อมแล้ว เราจะลงสีแล้วนะคะ รอติดตามอ่ะ โอเคค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ย้อมสีเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ หนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผมเรานะคะ จะออกเป็นสีอะไรกัน ตื่นเต้นค่ะทุกคน
สวัสดีครับ อันนี้ก็คือผลลัพธ์จากรอบสองนะครับ ที่เราลงเบอร์ เอ ยี่สิบเอ็ด ผสมกับเบอร์ เอ สามสิบเอ็ด นะครับ ผลออกมาก็จะเป็นสีออกเขียวๆขี้ม้าแบบนี้นะครับ ก็สวยมากเลยนะครับทุกคน เดี๋ยวต่อไปนะครับ เราจะไปลงเบอร์ ยี่สิบเอ็ด อีกครึ่งหลอดนะครับ ผสมกับเบอร์ สามสิบแปด นะครับ แล้วเราจะมาดูกันว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร ไปชมกันเลย ผมของน้องชุงชุงนะครับ เมื่อหลังจากย้อมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะออกมาเป็นสีออกเขียวๆเทาๆอย่างนี้นะครับ ก็สวยมากทุกคน อันนี้ก็เป็นการย้อมผมแบบไม่กัดสีนะครับ ผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ ก็ซึ่งเวลาอยู่ในที่ร่มสีก็จะไม่ค่อยออก แต่เวลาออกแดดปุ๊บสีก็จะออกเป็นเฟดสีเขียวๆเทาๆนะครับ สวยมากทุกคน บ๊ายบาย
ทุกคนนี่ก็คือสีผมที่เราไปล้างออกมาแล้วนะคะ พอเราย้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกสีแล้วมันก็จะกลายเป็นสีแบบนี้เลย นี่มันก็จะออกแบบน้ำตาลทองทองเทาๆนิดนึง สวยมาก คือถูกใจมาก คือดีมาก คือสีนี้คืออยากได้มานานแล้วเนี่ย เพิ่งเคยได้ครั้งแรก ดีมากทุกคน แนะนำอยากให้ทุกคนไปลองใช้นะคะ ดีมากอ่ะ ชอบทุกคน แนะนำนะคะ มันก็จะทำให้หน้าเราเนี่ยสว่างขึ้นด้วย ดูดิ ใช่ มันทำให้หน้าเราสว่างขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ย คลิปของเรานะคะ ก็มีแค่นี้ เดี๋ยวเราไว้มาเจอกันคลิปหน้านะคะ เราจะทำคอนเทนต์อะไรกับฉุงชุงอีกนะคะ รอติดตามได้เลย สำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันนะทุกคน